คุณผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้เรากลับมาพบกันกับชื่อรายการ อะไร เที่ยวไทยไปกับปลวกกับดิฉันดีเจเจแปนอดิศราเจแปนขัตตะค่ะสำหรับวันนี้ที่พบกันในเพจเจ้านางอดิศราเจแปนขัตตะนะ วันนี้เราไปเที่ยวในส่วนของสิบชาติพันธุ์นะคะกับคุณทิมมี่อยู่ข้างหลังนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูภาพข้างหลัง เพราะว่าตอนนี้เราถ่ายพาโนรามานะคะสามร้อยหกสิบองศากับที่นี่อดิศราเจแปนนั่นเองค่ะ รายงานสภาพอากาศที่อำเภอแม่สายนะคะ จังหวัดเชียงรายค่ะ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด องศาเซลเซียสกว่าๆนะคะ อยู่ในช่วงนี้นะคะ อ่ะคุณมีอะไรจะพูด
หนาวมาก ได้ยินไหมหนาวหนาว
<laughs> ปล่อยพลังไปแล้วค่ะ ตอนนี้แสดงว่าทุกที่ของอ่าประเทศไทยและเชียงใหม่เชียงรายเชียงอ่ะเชียงตุงด้วยนะคะ คงหนาวกันน่าดูนะคะ ก็ยังไงแล้วช่วงนี้เป็นหน้าหนาวนะคะ ก็อยากจะให้ทุกๆท่านเนี่ยดูแลสุขภาพรักษาสุขภาพร่างกายกันด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินหรือการดำรงชีวิตทำไม
ไม่มีอะไร ก็ถ่ายไปสิ
จะทำอะไรล่ะ
ถ่ายไปสิ
อ่ะ ช่วงนี้ก็อยากจะบอกว่าคนเรานะคะทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็อยากจะให้ตั้งใจทำงานนะคะ และจะได้แบบ เอ้ยเอ้ย มดกัด ไอโฟน
อะไรอ่ะ
มดมดมด มด
อย่าอย่ามาสน ไม่ต้องไม่ต้องสนใจ
คลิปฉันพังแล้วค่ะ <laughs> เอาแหละนะคะ
ถ่ายไปเรื่อยๆถ่ายไปเรื่อย
ยังไงเราก็ฝากกันเรื่องราวของการรักษาต้นไม้ใบหญ้ากันด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยได้ข่าวกันว่าคุณลุ้นๆกันอยู่กับช่วงๆกะหลินหุ้ยนะคะ มันเป็นอะไรที่ผิดเพี้ยนธรรมชาติไปเยอะแล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะเด็ดต้นไม้สะเทือนถึงดวงดาวนะคะ
ๆโตหันมาทางนี้
ก็เด็ดต้นไม้สะเทือนถึงดวงดาว จะเข้ามาก็เข้ามาเร็ว
พูดไปพูดไปจะจบหรือยัง
ๆ ยังจะจะจะตีลังกามาใช่ไหมอ่ะคุณผู้ชมพบกับการการแสดงสุดพิเศษจากคุณคิมมี่ค่ะห้าสี่สองหนึ่ง action
ไม่ได้จะแสดงทำไมต้องหันมาทางนี้ด้วยอ่ะ
มาสิ
ไม่ไม่
ทำไมอ่ะ
ไม่อยากไม่อยากเข้ากล้อง
จะเอ๋ไหน
นี่
<laughs> เมื่อวานเมื่อวานร้องเพลงอันนั้นน่ะอรุณเบิกฟ้านกกลาโบยบินนะ <laughs> ไปแล้วไปแล้วแบบนี้เออคลิปนี้ป่วงมากเลย เดี๋ยวก็จะไปเก็บบรรยากาศอื่นๆมาให้ชมอีกนะคะ บ๊ายบายโอ๊ย